เสยเสย ไม่สนใจเลย ที่นี่ที่ไหนฮะ E 5
ไม่ได้หรอกระดับน้ำ
Speed Speed
ไม่ถึงอ่ะ
Speed
ไม่ถึงอ่ะ
ใช่ไหมพี่ใช่ไหมผมหล่อเนี่ย ผมหล่อมากไหม
รถ
เดี๋ยว ไม่เห็นนะ
จะดูทำไม
วัดแสงนะครับ
ลำดวนไงแกลำดวนไง แกคือคนใช้เข้าใจว่าลำดวนคือคนใช้
ต้องเอาออก ต้องเอาออกจากฉากเขาถ่ายไม่ได้ ถามว่าถามแล้วบอก
วัด
ไอ้แบงค์หลบไป ต้องทำก้าน
ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะยังมี
ไปไหนก็จะหันตามไปตลอด
เข้าหน้าตัวเอง ไม่ได้ทานน้ำหนักเลยใช่ไหมอันนี้ยก นิดหน่อยนิดหน่อยเหมือนกับ เรา ยากจำไม่ได้
เป็นความเชื่อเดี๋ยว เป็นความเชื่อของคนบุรีรัมย์
S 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 S.